อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน แล้วกัน
ตอนที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เถ้าแก่ไม่เพิ่มราคาจริงหรือ เถ้าแก่ไม่ทราบว่าที่ข้ากล่าวไปนี้ถูกต้องหรือไม่ ผู้อาวุโสที่สามหันมามองทางลั่วฉวน แม้ว่าสีหน้าของลั่วฉวนยังคงไม่แปรเปลี่ยน ทว่าขณะนี้ภายในใจเรียกถามระบบแล้ว เพราะตัดตัวเขาไม่ทราบว่าคำกล่าวของผู้อาวุโสที่สามนั้นถูกต้องหรือไม่ ระบบทำงานได้แล้ว ลั่วฉวนเรียกดังภายในใจ เจ้าของร้านมีเรื่องอะไรหรือ เสียงอันเย็นเยือกดังตอบรับโดยทันที มันใช่น้ำพุวิญญาณต้นกำเนิดดังที่ชายคนนั้นกล่าวไว้หรือไม่ ลั่วฉวนกล่าวถาม ระบบจึงตอบกลับ ถูกต้อง ใช่จริงด้วย ลั่วฉวนถึงกับประหลาดใจ บอกกล่าวตามตรงตัวเขาไม่อาจจินตนาการได้ถึงว่าสถานที่ซึ่งผู้อาวุโสที่สามพูดกล่าวนั้นคือที่ไหน แต่พอคิดให้ดีลั่วฉวนก็ต้องเอ่ยถามด้วยความจริงจัง ระบบมั่นใจหรือว่าขายโคล่านี้ไม่ขาดทุน น้ำพุวิญญาณต้นกำเนิดคือสิ่งหายากและล้ำค่า มูลค่าของโคล่าเทียบกับผลึกวิญญาณที่ได้รับ กล่าวได้ว่าออกจะเป็นส่วนต่างที่มากมายเกินไป ไม่เกินเลยนักหากจะกล่าวว่าไม่ต่างกับให้เปล่า ระบบจึงตอบกลับ เจ้าของร้านวางใจ ราคาขายสินค้าที่ระบบตั้งนั้นย่อมได้กำไร ลั่วฉวนถึงกับพูดกล่าวไม่ออก ระบบไม่เคยพลาดเรื่องหาเงิน เมื่อจบบทสนทนากับระบบ ลั่วฉวนจึงพยักหน้ารับ ถูกต้องตามนั้น รอยยิ้มจึงเผยชัดผ่านใบหน้าผู้อาวุโสที่สาม เจ้าสิ่งนี้ทำขึ้นโดยน้ำพุวิญญาณต้นกำเนิดจริงงั้นหรือนี่ ด้วยรับชมโคล่าครึ่งขวดในมือ เว่ยอี้ต้องรับคำอย่างนึกทึ่ง มูลค่าแท้จริงของโคล่าเทียบกับผลึกวิญญาณที่จ่ายนั้นชวนสะพรึงเกินไปแล้ว ทุกคนต่างมองขวดโคล่าที่อยู่ในมือ แม้มูลค่าสิบผลึกวิญญาณสำหรับคนกลุ่มนี้ไม่นับเป็นอะไร โคล่าในมือกลายเป็นล้ำค่าเกินกว่าที่เคยได้กินมาทุกวัน เถ้าแก่เป็นข้ารู้สึกว่าโคล่านี้มูลค่าหนึ่งร้อยผลึกวิญญาณก็ยังต่ำไปกระมัง จีอูอุยอดไม่ได้ที่จะกล่าวถามขึ้น ถูกต้องแล้วเถ้าแก่ พิจารณาเพิ่มราคาไม่ดีกว่าหรือ มู่หลงไห่เถิงกล่าวเสริม ถึงกับมีลูกค้าบอกให้เถ้าแก่ขึ้นราคาสินค้า หากจะมีก็คงเป็นร้านต้นตำรับคือที่แรก ลั่วฉวนส่ายศีรษะพร้อมเผยท่าทีนิ่งเฉย ราคาสินค้าจะไม่เปลี่ยน ถัดจากนั้นเขาจึงเดินไปยังเก้าอี้ยาวหน้าร้าน พร้อมเอนนอนรับแสงแดด อืม เถ้าแก่ก็เป็นเช่นนี้ หลิวลู่อี้เผยยิ้มขื่นขม ถัดจากนั้นทุกคนจึงค่อยทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันต่อ ขณะนี้มีสิบเอ็ดคน ดังนั้นจึงยังมีเครื่องเล่นเกมเสมือนจริงวางอยู่ นี่หรือมิติเสมือนจริง แทบไม่ต่างอะไรกับโลกจริง ผู้อาวุโสที่สามสวมหมวก สายตารับชมห้วงมิติขาวโพลนพร้อมเผยท่าทีสงสัย ทางด้านหลิวลู่เหมยและตี้อู้เต๋าก็เป็นเช่นเดียวกัน เข้าโหมดอารีนาได้เลย เซี่ยหยวนบอกกล่าวกับกลุ่มคน เป็นหอคอยน้อยก่อน จากนั้นจึงเลือกรูปสังเวียน ด้วยเซี่ยหยวนชี้แนะผู้มาเยือนใหม่ทั้งสามจึงเร่งรีบเข้าสู่โหมดอารีนา คนทั้งแปดขณะนี้เข้าสู่พื้นที่ประลอง จากนั้นจึงปรากฏตัวโดยจับคู่แบ่งออกเป็นสี่พื้นที่ การกระทำเช่นนี้ขอบเขตพลังของพวกเขาจะทัดเทียมกันตั้งแต่เริ่มแรก นั่นก็คือขอบเขตทดสอบเต๋าระดับที่เก้า สถานที่ซึ่งผู้อาวุโสที่สามปรากฏนั้นเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ สายลมเย็นเยือกได้พัดผ่านพร้อมเสียงหวีดหวิว หิมะสีขาวโพลนม้วนตัวกับอากาศปกคลุมพื้นที่ รอบด้านที่พบเห็นได้คือภูเขาสีขาวโพลนอันไร้ที่สิ้นสุด หากเป็นคนธรรมดามาเยือนที่นี่ก็เกรงว่าจะแข็งตายภายในเวลาไม่กี่นาทีแล้ว กระนั้นสำหรับผู้ฝึกตนขอบเขตทดสอบเต๋าระดับที่เก้า แม้ถูกความหนาวเย็นไปบ้างแต่ก็ยังไกลห่างจากสิ่งที่เรียกว่าภัยคุกคามต่อชีวิต ที่ยอดภูเขาหิมะอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลห่างหลายร้อยเมตร เซี่ยหยวนในชุดสีดำได้ยืนนิ่งอย่างลึกลับประหนึ่งเทพเซียน เหมือนว่าพวกเราจะได้เป็นคู่ต่อสู้กันสินะ เสียงของผู้อาวุโสที่สามไม่โดนผลกระทบจากสภาพแวดล้อม ขณะนี้มันดังราวกับพูดอยู่ข้างกายเซี่ยหยวนอย่างไรอย่างนั้น ตอนที่สองร้อยสามสิบ เบิกฟ้า เซี่ยหยวนเผยสีหน้าเย็นเยือกกล่าวคำ หากพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย ดาบศักดิ์สิทธิ์พลันปรากฏในมือพริบตานี้ เข้ามา ผู้อาวุโสที่สามตะโกนดังรับคำ ที่เบื้องหน้าขณะนี้มันได้ปรากฏหม้อสามขาสำริดสูงราวเท่าตัวคน หม้อสามขาถูกผลาญไหม้ด้วยอัคคีเพลิง พลังงานวิญญาณผันแปรขณะนี้ไหลหลั่งคลุ้มคลั่ง คลื่นความร้อนรุนแรงพัดผ่านทั่วทิศ หิมะที่เคยปกคลุมภูเขา ซึ่งไม่เคยละลายตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา ขณะนี้ถึงกับละลายอย่างรวดเร็ว กลายเป็นสายน้ำไหลหลั่ง สิ่งนี้เองก็เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ร้านค้าในโหมดอารีนาคิดหาอาวุธที่มีระดับสูงสุดก็คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ ตูม ผู้อาวุโสที่สามพลันตบฝ่ามือลงบนหม้อสามขา เสียงเคาะดังกังวานลากยาว ฮ่า พร้อมกับเสียงคำรามฝาหม้อสามขาพลันเปิดออกมังกรจำแลงอัคคีขนาดใหญ่ยักษ์พลันทะยานออกมา ดวงตาของมันเผยประกายแห่งปัญญา ร่างนั้นกระจ่างทว่ามองเห็นได้ ท่วงท่าที่มันเคลื่อนไหวชวนผู้คนต้องตื่นตะลึง เซี่ยหยวนแค้นเสียงลับ มันราวกับขณะนี้ออร่าทั่วร่างกายของเขาได้ควบแน่น ถัดจากนั้นดาบจึงฟาดฟันลง พริบตานี้เองที่ราวกับแสงดาบแห่งห้วงสมุทรได้พาดผ่านลงอย่างทะลักล้น ภายใต้มวลแสงดาบมันถึงกับมีดวงดาวเผยประกายระยิบระยับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเคล็ดวิชาที่เซี่ยหยวนฝึกฝน เพียงพริบตาทั่วทั้งขุนเขาได้สั่นสะท้านพร้อมเกิดรอยปริแตกมากมาย มหาศาล ภูเขาที่อยู่ไกลห่างสั่นไหวต่อเนื่องพร้อมเกิดหิมะถล่มอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อำนาจของมันมากพอจะสะท้านฟ้าดิน มังกรอัคคีเงยศีรษะขึ้นพร้อมคำรามร้อง มวลอัคคีนับไม่ถ้วนทะลักออก สภาพแวดล้อมได้แปรเปลี่ยนเป็นทะเลอัคคี ภายใต้ห้วงสมุทรแห่งแสงดาบที่เข้าปะทะกับทะเลเพลิง มันราวกับคิดทำให้โลกหล้าต้องหม่นแสง ที่ตำแหน่งเกือบจะกึ่งกลางห้วงมิติถึงกับปริแตกออก เศษซากห้วงมิติพังทลายเกิดขึ้น คลื่นพลังโกลาหล ที่ตำแหน่งเกือบกึ่งกลางห้วงมิติถึงกับปริแตกออก เศษซากห้วงมิติพังทลายเกิดขึ้นเป็นคลื่นพลังอันโกลาหล ที่ภายในรอยแตกนั้นมันคือห้วงมิติอันดำมืด กาลอวกาศอันผันแปรนับไม่ถ้วนได้ทะลักล้นออกมา ออร่าแห่งการทำลายล้างปกคลุมพื้นที่ ภาพฉากเช่นนี้มันราวกับวันโลกาวินาศ และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นเพียงเพราะคนสองคนเปิดศึกปะทะต่อกัน เซี่ยหยวนลั่นการโจมตีอันชวนสะพรึงออก ห้วงมิติแตกกระจายออกประหนึ่งกระจกแตกสลายภายใต้ปลายดาบ ผู้อาวุโสที่สามไม่คิดยินยอมเผยความยิ่งหย่อนไปกว่า หม้อสำริดสามขาขณะนี้ได้ขยายขนาดขึ้นสูงนับร้อยเมตรปกคลุมฟากฟ้า ขณะเดียวกันศึกของอีกหกคนที่เหลือต่างก็เริ่มขึ้น หญิงอู้จี้ปะทะตี้อู้เต๋า คนทั้งสองไม่ใช่พูดกล่าวเก่งนัก เมื่อใดเลือกอาวุธเสร็จสิ้นจึงไม่พูดพร่ำทำเพลง เข้าปะทะโดยตรง ตี้อู้เต๋าครอบครองเคล็ดวิชากระบี่ถึงขั้นแปรสภาพ ทุกกระบวนท่าและทุกการเคลื่อนไหวล้วนสะท้านฟ้าสะเทือนดิน ในมือของหญิงอู้จี้มันปรากฏถุงมือคู่หนึ่งส่องประกายแสงสีทองบนถุงมือนั้นมันยังมีหนามแหลมประดับไว้มากมาย สิ่งนี้คือถุงมือระดับศักดิ์สิทธิ์ ถูกต้องแล้ว หญิงอู้จี้คือผู้เชี่ยวชาญวิชามวย พลังอำนาจที่เขาฝึกฝนนั้นไม่ใช่ประมาทได้ เพราะขนาดนี้เขาหาได้ขาดแคลนพลังชีวิตแต่อย่างใดไม่ วิชามวยที่หญิงอู้จี้ฝึกฝนต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับทัดเทียมกันก็ไม่กล้ารับไว้โดยตรง เพียงหนึ่งหมัดมันก็พอจะเบิกฟ้าออกได้ ศึกระหว่างคนทั้งสองไม่ใช่วิเศษเลิศล้ำเช่นของเซี่ยหยวนและผู้อาวุโสที่สาม ขณะนั้นหากพิจารณาให้ดีก็จะได้ทราบว่าระดับพลังอำนาจนั้นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ในสถานที่ซึ่งหมัดพาดผ่านจะเปรียบดั่งโดนมีดผ่าเปิดออกร่องรอยสีดำหลงเหลือในอากาศอย่างแปลกประหลาด นี่คือสภาพที่ห้วงมิติฉีกขาด ทว่าไม่อาจแตกออก หากเป็นผู้ฝึกตนที่ด้อยกว่าขอบเขตทดสอบเต๋าสัมผัสมันเข้า เช่นนั้นมันจะฉีกกระชากออกในพริบตา ขณะนี้คนทั้งสองประหนึ่งเล่นต่อกัน สองร่างสองเงาได้เลือนหายปรากฏวูบวาบผ่านอากาศ ห้วงมิติแทบทุกตารางนิ้วพร้อมถล่มทลายทุกเมื่อความผันแปรทางพลังวิญญาณอันรุนแรงพาดผ่านไปมาไม่หยุดหย่อน นับเป็นโชคดีที่ที่นี่คือหอคอยแห่งการทดสอบ จึงไม่มีเรื่องต้องห่วงหาพอกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อโลกแต่อย่างใด ทางด้านเล่าไปขณะนี้รับศึกกับจี้อู้หุยแม้คนทั้งสองเคยประมือต่อกันมาก่อนทว่าขณะนี้ได้ต่อสู้กันอีกครั้งก็ไม่ใช่มีใครยิ่งหย่อนไปกว่ากันจักรพรรดิแห่งเทียนชิงและหอกแห่งเทพสีขาวร่างจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์และมังกรสงครามผู้ใดจะแข็งแกร่งกว่ากันมู่หลงไห่เถิงและหลิวลู่เหมยก็กำลังปะทะต่อกันการประมือระหว่างสองโฉมงามนับเป็นภาพฉากที่ชวนรื่นรมย์ศึกทางฝั่งนี้หาได้มีภาพฉากสะท้านฟ้าสะเทือนดินแต่อย่างใดไม่ทว่าก็ไม่ใช่การศึกที่จะประมาทได้ตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ดการแข่งขันอันดุเดือด อาวุธที่หลิวลู่เหมยเลือกนั้นคือเปียโนศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือบรรเลงคลื่นเสียงที่มองไม่เห็นจึงฉีกกระชากข่วงมิติออกจากกันมู่หลงไห่เถิงไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าขณะนี้ถือคันธนูยาวที่สูงราวตัวคนพลังวิญญาณอันรุนแรงเข้ากดดันที่ตัวคันธนูหาได้มีลูกศรทว่ายามเมื่อมู่หลงไห่เถิงง้างสายคันธนูพร้อมปล่อยนิ้วออกมันจะปรากฏคลื่นเสียงมังกรคำรามดังจากคันธนู ราวกับมังกรคำรามร้องร่างจำแลงมังกรทะยานออกร่างจำแลงมังกรทะยานออกประหนึ่งปลายดาบมันเข้าปะทะกับคลื่นเสียงที่ทะยานเข้ามาก่อนจะเลือนหายไปทั้งคู่สีสมรภูมิเกิดการศึกที่แตกต่างกันออกไปคนทั้งแปดต่างเผยพลังออกราวหนึ่งในสิบอย่างไรที่นี่ก็เป็นโหมดอารีนาเรื่องอื่นใดหาได้กังวลล้วนไม่มี เพียงปล่อยมือและเท้าต่อสู้ไปตามปรารถนาก็พอส่วนเถ้าแก่ร้านเช่นลั่วฉวนขณะนี้ไปนอนทอดกายอยู่หน้าทางเข้าร้านทว่าจิตใจได้ไปอยู่ในหอคอยการทดสอบแล้วลั่วฉวนกำลังใช้สิทธิ์ของเถ้าแก่ร้านรับชมศึกระหว่างคนทั้งแปดด้วยความสนุกสนใจ ตัวเขามีข้อสงสัยว่าระบบจะจัดแบ่งศึกระหว่างคนทั้งแปดเช่นไรนอกจากนี้แล้วศึกก่อนหน้าของเล่าไผ่และจี้อู้หุยในโหมดอารีนาระบบก็สมควรตระหนักได้แล้วว่าในโหมดอารีนามีอะไรขาดแคลนไปบ้างมันส่งผลให้ขณะนี้ผู้เล่นสามารถใช้งานพลังแห่งโชคของตนเองที่ภายในนั้นได้ คณะของเว่ยอี้ทั้งสามยามนี้แม้ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไม่ได้เข้าหอคอยการทดสอบเหมือนดังทุกครั้งแต่ทั้งสามเลือกที่จะยืนด้านหลังผู้อาวุโสของตนเองเพื่อรับชมศึกที่เกิดขึ้นศึกระหว่างขอบเขตทดสอบเต๋าระดับที่เก้าสมรภูมิย่อมต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมหาศาลหากหย่อนความระวังแม้เพียงนิดนั่นจะเป็นจุดที่นำพาไปสู่ความพ่ายแพ้ด้วยเหตุนี้คนทั้งแปดจึงทุ่มสมาธิสุดตัวกับการต่อสู้พวกเขาหาได้กล้าหย่อนความระวังแม้เพียงนิดไม่คนทั้งสามที่อยู่ภายนอกต่างต้องอุทานออกกันครั้งแล้วครั้งเล่าขณะเดียวกันสายตาของพวกเขาเผยความปรารถนาอันแรงกล้าสักวันหนึ่งพวกตนจะต้องมีพลังอำนาจสถานฟ้าสะเทือนดินเช่นนี้มาครอบครองในมือให้จงได้ เหยาซือหยานเผยสายตามองทิศทางพลางละความสนใจ ศึกของขอบเขตทดสอบเต๋า นางหาได้สนใจแต่อย่างใดไม่ ด้วยขอบเขตราชัน ตัวนางนั้นเกินจะเปรียบเทียบกับขอบเขตทดสอบเต๋าไปไกลแล้ว พิจารณาจากสายตาของเหยาซือหยาน ศึกทั้งสี่นี้หาได้ต่างอะไรจากเด็กเล่นไม่ อย่างไรแล้วนางก็เป็นเสมียนประจำร้านต้นตำรับมานาน เข้าเล่นเครื่องเกมเสมือนจริงมานับครั้งไม่ถ้วน กำลังของนางย่อมไกลห่างเกินกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเยือนร้านมากแล้ว เถ้าแก่อรุณสวัสดิ์ เมื่อเจี้ยงเหวินฉางเดินเข้ามาในตรอก สิ่งแรกที่ทำคือกล่าวทักทายต่อลั่วฉวนที่นอนอาบแดดอยู่หน้าร้าน อืม ลั่วฉวนรับคำโดยไม่เปิดตา สิ่งนี้ถือเป็นการตอบรับแล้ว ขณะนี้ความสนใจของเขามุ่งเน้นไปยังทั้งสี่สมรภูมิ ภายในใจของเขาสามารถแบ่งแยกงานกันได้ ดังนั้นจึงมีเวลาที่จะตอบรับคำของเจี้ยงเหวินฉาง ต้องกล่าวว่าพลังจิตของลั่วฉวนขณะนี้ควบคุมได้ถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว สิ่งนี้คือพรสวรรค์อันชวนสะพรึง อีกทั้งยังเกิดขึ้นจากความพยายามส่วนตัวด้วย อย่างไรแล้วพรสวรรค์แม้เลิศล้ำเพียงใด แต่หากไม่อาจนำมาใช้งานให้ได้ เช่นนั้นก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ ลั่วฉวนผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยจากดาวเคราะห์สีฟ้าครามในชีวิตก่อนหน้า ทราบความจริงเรื่องนี้ดี พบเห็นเถ้าแก่ไม่คิดพูดกล่าวมากความ เจี้ยงเหวินฉางก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด เขายิ้มตอบก่อนจะเดินเข้าร้านไป หือ ไฉนวันนี้มีคนมากมายนัก ทันทีที่เข้ามาในร้าน เจี้ยงเหวินฉางต้องประหลาดใจกับภาพที่เห็น ดังทราบว่าขณะนี้ยังเป็นช่วงเช้าตรู่ กล่าวได้ว่าร้านต้นตำรับเพิ่งเปิดทำการไม่นานนักด้วยซ้ำ ตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง เรื่องชวนประหลาดใจของเจี้ยงเฉิงหวิน ตามปกติในช่วงเวลาที่ร้านเพิ่งจะเปิด ลูกค้าจะไม่มีมากเท่าใดนัก แต่แล้วขณะนี้เล่า ด้วยคนทั้งแปดที่นั่งเล่นเครื่องเกมเสมือนจริงขณะนี้จึงเหลือที่นั่งเพียงครึ่งเดียว อีกทั้งยังมีผู้ชมอีกสามคนคอยดูอยู่ เมื่อเจี้ยงเจิงหวินได้พบเห็นผู้ซึ่งมาเล่นหอคอยการทดสอบ ใบหน้านั้นต้องเผยอาการหวาดกลัวออก ไม่ใช่คนเหล่านี้คือยอดฝีมือสูงสุดขาประจำร้านต้นตำรับกันหรอกหรือ แม้ว่าจะมีหลายคนที่ไม่คุ้นหน้า กระนั้นหากเล่นรวมกับกลุ่มคนเดียวกันนี้ย่อมไม่ใช่มีกำลังเล็กจ้อยเป็นแน่ เจี้ยงเจิงหวินเดินมาทางโต๊ะรับรองก่อนจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย พี่ซือหยาน กลุ่มคนตรงนั้นทำอะไรกันหรือ แข่งขันในโหมดอารีนา เหยาซือหยานตอบคำอย่างเรียบเฉย แข่งขัน เจี้ยงเจิงหวินงุนงง วันนี้มีวายหยกเข้ามาเติมสินค้า เหยาซือหยานกล่าวต่อ วันนี้มีวายหยก คราแรกเจี้ยงเชิงหวินงุนงงไปวูบ แต่แล้วไม่ช้าสายตาก็พลันต้องเบิกกว้างออก ด้วยเพราะมัวแต่เล่นหอคอยการทดสอบทุกวี่ทุกวัน มันทำให้เจี้ยงเชิงหวินลืมเลือนเรื่องระยะเวลาของไวน์หยกไป แต่อย่างน้อยตัวเขาก็ไม่ได้ต้องการสินค้าดังกล่าว เพราะเขายังหนุ่ม ดังนั้นจึงยังไม่มีประสบการณ์ปัญหาขาดแคลนพลังชีวิต อีกประการหนึ่งที่เจียงเจิงหวินทราบดี แม้ว่าเขาคือบุตรแห่งขุนนางซ้าย แต่ราคาหนึ่งแสนผลึกวิญญาณของไวน์หยกนั้น ต่อให้เขาขายตัวเองออกไปก็ไม่พอซื้อ คนเหล่านี้มาที่ร้านวันนี้เพราะแย่งไวน์หยกกันหรอกหรือนี่ เจี้ยงเจิงหวินชี้ไปยังกลุ่มคนที่อยู่ไม่ไกลห่างพร้อมถามออกอย่างไม่ค่อยแน่ใจ เหยาซือหยานพยักหน้ารับ ถูกต้องแล้ว ไวน์หยกมีเพียงหนึ่งขวด อย่างนั้นจะตัดสินกันอย่างไร เจี้ยงเจิงหวินกล่าวถาม เรื่องเป็นเช่นนี้ เหยาซือหยานจึงเริ่มบอกกล่าวถึงเรื่องการตัดสินใจระหว่างกลุ่มคน เจี้ยงเจิงหวินจึงนิ่งงันไป เขาต้องกระแอมไอเสียงเบาออก พี่ซือหยาน ข้าขอถามว่าพวกเขาจะสู้กันจนเหลือคนสุดท้ายอย่างนั้นหรือ เป็นการแพ้คัดออกงั้นหรือ เรื่องนี้ออกจะไม่ยุติธรรมไปบ้าง ระหว่างพูดคุย เจี้ยงเจิงหวินก็ลูบสัมผัสคางตนเองไปพลางครุ่นคิด ผู้คนทราบดีว่าเจี้ยงเจิงหวินนั้นคือรุ่นเยาว์ที่ฉลาดเป็นกรดที่สุดในนครจิ้วเหยา แต่แม้เขาคิดถึงแผนผังการต่อสู้จะเกิดขึ้นภายในใจ เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกต้อง แต่ให้ผู้ชนะในท้ายที่สุดถูกตัดสินออกมาได้ แต่ก็ต้องมีคนที่ไม่ยอมรับเป็นแน่ แม้ว่าในร้านของเถ้าแก่จะไม่มีใครกล้าก่อการ ทว่าออกพ้นจากร้านไปแล้วนั้นก็ไม่แน่ เหยาซือหยานอดไม่ได้ที่จะเกิดนึกสนุก ยามได้เห็นเจี้ยงเชิงหวินขมวดคิ้วพร้อมเผยสีหน้าครุ่นคิด ขณะนี้ความนับถือต่อลั่วฉวนของนางก็ลึกล้ำยิ่งขึ้นไปอีก วิธีการที่ใช้คือระบบนับแต้ม เถ้าแก่เป็นผู้เสนอ คำกล่าวของเหยาซือหยานเป็นผลให้เจี้ยงเชิงหวินดึงสติกลับคืนมาได้ ด้วยเป็นคำที่ไม่คุ้นเคยเจี้ยงเชิงหวินจึงกล่าวถามต่อ พี่ซือหยาน อะไรคือระบบแต้ม เหยาซือหยานเผยยิ้มพร้อมทบทวนกติกาที่ลั่วฉวนพูดกล่าวออกไว้ให้เจี้ยงเชิงหวินได้ทราบ ขณะเจี้ยงเชิงหวินรับฟังไป ดวงตาของเขาคล้ายจะทอประกายแสงขึ้นทีละน้อย มีวิธีการเช่นนี้อยู่ด้วย ปราดเปรื่อง นี่เถ้าแก่คิดได้ยังไงกัน หลังได้รับฟังคำนี้ใจเหยาซือหยานต้องเกิดความยินดีขึ้น นี่จึงเป็นเถ้าแก่ อีกฝ่ายคือผู้ที่มักสร้างเรื่องราวให้น่าทึ่งเสมอ ขณะเดียวกันนางก็หันมองไปทางลั่วฉวนที่อยู่หน้าประตูร้าน ลั่วฉวนไม่ได้ตระหนักถึง เหยาซือหยานต้องลอบถอนหายใจ หลังประหลาดใจไปครู่ เจี้ยงเชิงหวินจึงเดินไปทางเว่ยอี้และคณะ ช่วงหลายวันมานี้เพราะพบเจอกันที่ร้านบ่อย เจี้ยงเจิงหวินจึงค่อนข้างคุ้นเคยกับคนทั้งสามดี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะครับในนิยายเรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนเลยนะครับผมก็ไปเจอกันเลยดีกว่า